ต้นไม้เหียงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่จะอยู่ท้องถิ่นมานะครับ
อืมอืม อ๋อใครมาศึกษาได้เลยนะ
เหียงยางนาอะไรต่างก็จะมีอยู่นะครับ
ฮะการบริหารสวนสัตว์เนี่ยท่านผอบางคนเขาก็บอกว่าโอ้บางทีมันธุรกิจเยอะมันอะไรเยอะเนี่ย
ครับ
ท่านผอสร้างความสมดุลไงคือเพราะที่นี่ผมเห็นว่ามันกลมกลืน
ครับ
ฮะ
คือเรื่องการบริหารเนี่ยมันต้องมีทั้งในเรื่องของภาคเอกชนด้วยนะครับเพราะว่าในการดำเนินการของเราเนี่ย
อืม อืม ฮะ
บางทีเราไม่สามารถดำเนินการได้นะครับเพราะว่าอย่างเราเนี่ยเราจะทำเรื่องของอควาเรียม
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำเองเนี่ยเราจะไม่มีคนเชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะเราก็หาบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้มารับช่วงจากเราไป
อืม อืม อืม
ก็ถือว่าเป็นการลงทุนร่วมกันไปนะครับอันนี้ขึ้นมานะครับ
อืม อืม
ในส่วนหนึ่งนะครับแล้วอย่างส่วนหนึ่งก็อย่างของร้านอาหารอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเราเองเราเนี่ยสวนสัตว์เราไม่มีความสามารถในเรื่องการทำอาหารเราก็หาบุคคล
อืม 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 อืม
ภายนอกเข้ามานะครับ
อืมมันก็ต้องช่วยกัน
แล้วก็ต้องช่วยกัน
ผออยู่ในวงการสวนสัตว์มาเท่าไหร่30กว่าปี
30 กว่าปีครับ
มันควรจะทำอะไรต่อในอนาคต
คือเรื่องของสวนสัตว์เนี่ยเราคงจะต้องดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เรื่องของภาวะโลกร้อนเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยนะครับเพราะว่ามันจะส่งให้เห็นผลชัดเลยว่า
อืม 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 ฮะ
ปีนี้เชียงใหม่ร้อนมากเลยซึ่ง
มันเริ่มมีปัญหาของมันเหมือนกัน
เริ่มมีปัญหาของมันเองนะครับเพราะฉะนั้น
ฮะ
ในเรื่องนี้เราอยากให้ทุกคนได้คำนึงถึงเรื่องของป่า
ป่า
นะถ้าป่าหายไปเนี่ย
อืม อืม
ธรรมชาติมันก็จะหายไปสัตว์ป่าก็จะหายไปด้วยนะครับเพราะว่าจากการที่เราทำวิจัยเราก็พยายามดูนะครับว่า30
อืม อืม
ปีที่แล้วกับ30 ปีนี้ ดีขึ้นไหมซึ่งผมถามทางนักวิจัยแล้วก็บอกดีขึ้นเพราะว่าระบบนิเวศมันเริ่มมีสัตว์ตัวเล็กๆเข้ามานั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีส่วนในเรื่องของการศึกษานะครับ
อืม ครับ อืม
เราจำเป็นที่ต้องหาสัตว์ใหม่ๆให้กับได้คนได้เข้าเรียนรู้ว่าจริงๆเพราะบางคนเนี่ยไม่มีโอกาสได้ไปดูที่อื่นนะอย่างสัตว์ต่างประเทศอย่างเงี้ยเราก็จะเอามาให้เขาดูให้เขาเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วสัตว์ต่างประเทศเนี่ยมันมีความเป็นอยู่เป็นยังไงอากาศหนาวมันเป็นยังไงเหมือนกับ
อืม อืม อ่า อืม อืม
ที่มีปัญหาเรื่องหิมะ
ละลายอย่างเงี้ยเราก็ต้อง
เรื่องมันละลายอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมันเพราะอะไรเราก็จะส่งขึ้นนะ
ของเราก็ประสบเหมือนกัน ถ้าผอพูดอย่างนี้นะสวนสัตว์มันก็อยู่ด้วยตัวเองไม่ได้มันก็ต้องมีป่ามีอะไรที่ช่วยใช่ไหมฮะ
ต้องช่วยครับเพราะว่า
อืม
ถ้าอยู่ๆแล้วเนี่ยสวนสัตว์จะอยู่อันเดียวเนี่ยเป็นคงเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่า
อืมอืมต้นไม้แค่นี้ไม่พอนะ
พอเข้ามาปั๊บเนี่ยไม่พอครับในความฝันผมเนี่ยเข้ามาเนี่ยต้องเหมือนเข้าบรรยากาศของป่า
อืม อืม
พอเข้ามาต้องได้ยินเสียงเหมือนกับเสียงสัตว์ร้องนะฮะได้ยินเสียงกลิ่นอายของป่านะครับอันนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็เราก็พยายามที่จะเร่งตรงนี้ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามาตัวนี้นะฮะ
อืม ฮะ ธรรมชาติ อืมอืม อืม อืม
ถ้าหากเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าไม่มีกลิ่นอายของป่านะครับแล้วก็ไม่มีได้ยินเสียงสัตว์ร้องเนี่ยนั่นมันไม่ใช่
อืม อืม
ก็จะไม่ใช่ธรรมชาตินะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของมาเที่ยวสวนสัตว์เนี่ยนะฮะ
อืม
คนพื้นที่ทั้งหมดเลยเนี่ย531 ไร่เนี่ยจะให้คนเดินก็ไม่ไหวเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า
อืม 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 อืม
แล้วก็รถบริการที่จะให้คนดู
อืม
ทั้งหมดเลยนะครับนี่ขึ้นมา
อืม อืม อืม
เราก็ต้องเตรียมไว้
มีโมโนเรล
ครับโมโนเรล
มีรถของสวนสัตว
รถสวนสัตว์ให้
์วิ่ง
วิ่งให้ครับสะดวก
สะดวก นะครับ ครับท่านผอ.พาผมเดินมาหน้านี่เขาเรียกอะไรโดมหิมะ
อันนี้สโนโดมครับเป็นหิมะเทียมนะครับ
สโนโดม หิมะเทียม
ครับจริงแล้วเนี่ย
อืม
อันนี้จะทำเป็นเพื่อที่จะรองรับของแพนด้าด้วยเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย
อืม
การที่แพนด้าอยู่ได้เนี่ยเขาธรรมชาติเขาคงอาจจะมีช่วงหนึ่งที่เขาจะได้เจอหิมะด้วย เราก็เลยจำลองตัวนั้นเข้ามาที่จะให้อยู่กับเขาได้บ้างว่าเขาเคยอยู่เมื่อเกิดว่าถ้าเกิดเขาไปกลับไป
อ๋อ อืม
ประเทศเขาเนี่ยเขาก็จะได้ปรับตัวได้นะครับนี่ขึ้นมา
ธรรมชาติมันได้อยู่ได้ อ๋อก็เลย สร้างมาด้วยกัน
ก็เลยสร้างมาด้วยกันครับ
ส่วนคนที่อยากไปเที่ยวดูหิมะ
ครับ
ก็ไปได้สัมผัสเหมือนกัน
ก็ไปได้ก็ได้เหมือนกัน
แล้วไปดูแพนด้าก็ดูได้เหมือนกัน
ไปดูแพนด้าก็ดูได้เหมือนกันครับ
เอ๊ะมีอะไรอีกหลายอย่างเลยที่เป็นโชว์อยู่เป็นอะไรอยู่เนี่ยท่านผอ.วางไว้ยังไงบ้างครับตอนนี้
ครับก็จะเรื่องโชว์เนี่ยก็จะมีเรื่องของ
อืม
adventure อะไรต่างๆอันนี้ผมก็มีให้โชว์เพื่อที่จะเป็นเครื่องเล่นของเด็กๆไปนะครับแล้วก็เนี่ยเรื่องของ
อืม อืม อืมอืม อืม
กิจกรรมโชว์สัตว์
ส่วนโชว์สิงสาราสัตว์นี่ก็มี
เราก็มีอยู่แล้วนะครับเรามีอยู่แล้วในโชว์สัตว์ทุกวันนะครับนี่ขึ้นมา
ปกติอยู่แล้ว ฮะฮะ มีคนถามจริงๆหลายคนก็คงทราบข่าวแต่ตกลงหลินปิงต้องกลับไหมเนี่ย
ครับ ลินปิงนั้นก็คงตามข้อตกลงนั้นต้องกลับนะแต่นี่เราก็ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมท่านดร.สุวิทย์ท่านก็ไปเจรจาแล้วก็นึกคาดว่าน่าจะได้โอกาสขยายต่อไป
อืม เออ น่าจะโอกาสขยาย
ครับผม
แต่ในขณะเดียวกันเวลาผมมาแล้วเนี่ยผมเจอผอ.ทุกสวนสัตว์เนี่ยผมต้องถามก่อน
ครับ
เป็นคำถามที่ผมต้องถามก็คือสัตว์ในใจของตัวท่านผอ.เอง
ครับ
มีอยู่สวนสัตว์มา30 กว่าปีมีรักตัวไหนเป็นพิเศษไหม
คือถ้าพูดถึงรักนะครับตอนนี้เรากำลังรักหลินปิงอยู่นะครับเพราะว่าบุก
อืม อันนี้ตอบแบบการเมืองนี่
ไม่ใช่ <laughs> อันนี้เรารักเพราะว่าเขาเนี่ยเขาตัวโดยบุคลิกของเขา
<laughs> อืม
นะครับแล้วก็โดยเฉพาะตัวแม่
ใช่ อืม
นะครับเพราะว่าแม่นี่
หลินหุ้ย อืม
เป็นตัวที่ รักลูกที่สุดนะเพราะนั้นคือการเลี้ยงลูกของเขาเนี่ยเขาถ้าทุกคนได้ดูทางทีวีนะจะเห็นแม่เนี่ยกอดลูกอยู่ตลอดเวลาซึ่งไม่มีสัตว์ไหนที่ทำได้อย่างนี้
อืม ใช่ ฮะ ที่ทำได้อย่างนี้
ครับอันนี้เลยทำให้
คน บางทียังต้องอาย
เราเอ๊ะเรา ต้องกลับมาดูตัวเรา <laughs> เลยทำให้ผมเนี่ยผมรักมันเพราะว่า
<laughs> อันนี้รายการสวนสัตว์ไม่ใช่รายการสังคม <laughs> แต่ในขณะเดียวกันนี่ดังนั้นตอนนี้รักหลินปิงแต่ผอ.เนี่ยอยู่30
ครับ
ปีก่อนมีแพนด้าล่ะ
ถ้าสัตว์ที่เรารักเลยเนี่ยคือผมชอบเสือนะครับ
อืม เสือ
ค่ะเสือเนี่ยมันเป็นความสง่างามของที่ตัวของมันเอง
อืม ครับฮะ
นะนี่ขึ้นมานะ
เพราะฉะนั้นเสือนี่เป็น
อันนี้เสือเนี่ยฮะ เสือเนี่ยโดยเฉพาะเสือปลาเนี่ยที่ผมชอบนะครับผมชอบเสือปลาเพราะว่ามันคือความที่โดดเด่นที่ตัวมันเองมันน่ารัก
เสือปลาเออทำไมอ่ะ อืม
นะครับขึ้นมานะแล้วก็
อือฮึ
มันดูแล้ว
ลงไปเลี้ยงเองบ้างไหมเนี่ยเป็นผอ.สวนสัตว์เนี่ย
มัน เคยได้แต่สัมผัสใกล้ๆ เพราะผมชอบเสือปลานะครับว่าจริงๆแล้วเสือปลามันดูมันเพราะว่าตอนที่เราเลี้ยงเนี่ยเราพยายามที่จะให้มันหากินเองไงฮะ
<laughs> ฮะ ครับ
มันก็
อืม
จับปลาอะไรขึ้นมา
เพราะฉะนั้นก็เป็นสัตว์ในดวงใจ
น่ารัก สัตว์ในดวงใจ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านผอ.มากนะครับ
สวัสดีครับ
ครับนั่นก็